แค่คุณใสเอ
อ่า
อนี่ครับท่านผู้ชมแค่คุณใสด้วยนะครับ
คุดไม่เหมือนเหมือนกัน
เออ นี่ แฟนพี่พี่หนุ่มนี่พกประจำเลย
พดประจำครับผม
พกพกในที่กระเป๋า
ครับผม
นะเห็นว่าพี่หนุ่มมีอีกเหรียญหนึ่งเก่ากว่านี้อีก
อ่า
อ่าปีอะไรนะครับ เลขห้าแล้วก็มีพญาครุฑ
พญาครุฑ
เขาบอกว่าด้านไหนพี่ ใครพกแล้วเป็นไง
อดีนะแก้คุณใสได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมรายการ Big Ad พาไปชมนะครับ จะพาท่านมาพบกับเหรียญที่เรียกว่าติดกระเป๋าและโชคดีนะครับเป็นเหรียญที่เราคุ้นๆกันแต่ปัจจุบันนี้หายากครับ พบกับ พี่หนุ่มครับคนดังใจดีเช่นเคยครับคนลำปางครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะครับคนดังครับวันนี้ผมเข้ามาถึงคอนโดนะครับส่วนตัวมากๆเลย นี่เหรียญอะไรครับพี่หนุ่ม
เหรียญ ห้าบาทพศสองพันยี่สิบสองครับ
สำคัญตรงที่
เป็นครุฑ
อ๋อนี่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 สำคัญตรงมีมีครุฑนี่ครับ
ครุฑ ครุฑไม่เหมือนเขานะ
นี่แล้วเหรียญนี้ใครพกครับพี่หนุ่ม
เอาแฟนนะแฟนพกอยู่
แฟนพี่หนุ่มพกอยู่นะครับ มี เอ่อรัชกาลที่เก้าใช่ไหมครับแล้วก็มีเลขห้าแล้วก็มีพญาครุฑ
ใช่ พญาครุฑ
เขาบอกว่าด้านไหนพี่ ใครพกแล้วเป็นไง
อดีนะแก้คุณใสได้ในพวกนี้
แค่คุณใสเอ
อ่า
อนี่ครับท่านผู้ชมแค่คุณใสด้วยนะครับ
คุดไม่เหมือนเหมือนกัน
เออ นี่ แฟนพี่พี่หนุ่มนี่พกประจำเลย
พดประจำครับผม
พกพกในที่กระเป๋า
ครับผม
นะเห็นว่าพี่หนุ่มมีอีกเหรียญหนึ่งเก่ากว่านี้อีก อ่าปีอะไรนะครับ
สองร้อยสิบห้าครับผม
สองร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวให้พี่หนุ่มเปิดกุมามาดูกันนะครับว่าเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับ
สองพันยี่สิบสองครับ
สำคัญตรงที่
เป็นครุฑ
อ๋อนี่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 สำคัญตรงมีมีครุฑนี่ครับ
ครุฑ ครุฑไม่เหมือนเขานะ
นี่แล้วเหรียญนี้ใครพกครับพี่หนุ่ม
เอาแฟนนะแฟนพกอยู่
แฟนพี่หนุ่มพกอยู่นะครับ มีนะครับแล้วก็มีเลขห้าแล้วก็มีพญาครุฑ
ใช่ พญาครุฑ
เขาบอกว่าด้านไหนพี่ ใครพกแล้วเป็นไง
อดีนะแก้คุณใสได้ในพวกนี้
แค่คุณใสเอ
อ่า
อนี่ครับท่านผู้ชมแค่คุณใสด้วยนะครับ
คุดไม่เหมือนเหมือนกัน
เออ นี่ แฟนพี่พี่หนุ่มนี่พกประจำเลยพกพกในที่กระเป๋านะเห็นว่าพี่หนุ่มมีอีกเหรียญหนึ่งเก่ากว่านี้อีก
พดประจำครับผมครับผมสองร้อยสิบห้าครับผมสองพันยี่สิบสองครับ
อ่าปีอะไรนะครับสองร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวให้พี่หนุ่มเปิดกุมามาดูกันนะครับว่าเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับสำคัญตรงที่
เป็นครุฑ
อ๋อนี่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 สำคัญตรงมีมีครุฑนี่ครับ
ครุฑ ครุฑไม่เหมือนเขานะ
นี่แล้วเหรียญนี้ใครพกครับพี่หนุ่ม
เอาแฟนนะแฟนพกอยู่
แฟนพี่หนุ่มพกอยู่นะครับ มีนะครับแล้วก็มีเลขห้าแล้วก็มีพญาครุฑ
ใช่ พญาครุฑ
เขาบอกว่าด้านไหนพี่ ใครพกแล้วเป็นไง
อดีนะแก้คุณใสได้ในพวกนี้
แค่คุณใสเอ
อ่า
อนี่ครับท่านผู้ชมแค่คุณใสด้วยนะครับ
คุดไม่เหมือนเหมือนกัน
เออ นี่ แฟนพี่พี่หนุ่มนี่พกประจำเลยพกพกในที่กระเป๋านะเห็นว่าพี่หนุ่มมีอีกเหรียญหนึ่งเก่ากว่านี้อีก
พดประจำครับผมครับผมสองร้อยสิบห้าครับผมสองพันยี่สิบสองครับ
อ่าปีอะไรนะครับสองร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวให้พี่หนุ่มเปิดกุมามาดูกันนะครับว่าเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับสำคัญตรงที่
เป็นครุฑ
อ๋อนี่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 สำคัญตรงมีมีครุฑนี่ครับ
ครุฑ ครุฑไม่เหมือนเขานะ
นี่แล้วเหรียญนี้ใครพกครับพี่หนุ่ม
เอาแฟนนะแฟนพกอยู่
แฟนพี่หนุ่มพกอยู่นะครับ มีนะครับแล้วก็มีเลขห้าแล้วก็มีพญาครุฑ
ใช่ พญาครุฑ
เขาบอกว่าด้านไหนพี่ ใครพกแล้วเป็นไง
อดีนะแก้คุณใสได้ในพวกนี้
แค่คุณใสเอ
อ่า
อนี่ครับท่านผู้ชมแค่คุณใสด้วยนะครับ
คุดไม่เหมือนเหมือนกัน
เออ นี่ แฟนพี่พี่หนุ่มนี่พกประจำเลยพกพกในที่กระเป๋านะเห็นว่าพี่หนุ่มมีอีกเหรียญหนึ่งเก่ากว่านี้อีก
พดประจำครับผมครับผมสองร้อยสิบห้าครับผมสองพันยี่สิบสองครับ
อ่าปีอะไรนะครับสองร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวให้พี่หนุ่มเปิดกุมามาดูกันนะครับว่าเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับสำคัญตรงที่
เป็นครุฑ
อ๋อนี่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 สำคัญตรงมีมีครุฑนี่ครับ
ครุฑ ครุฑไม่เหมือนเขานะ
นี่แล้วเหรียญนี้ใครพกครับพี่หนุ่ม
เอาแฟนนะแฟนพกอยู่
แฟนพี่หนุ่มพกอยู่นะครับ มีนะครับแล้วก็มีเลขห้าแล้วก็มีพญาครุฑ
ใช่ พญาครุฑ
เขาบอกว่าด้านไหนพี่ ใครพกแล้วเป็นไง
อดีนะแก้คุณใสได้ในพวกนี้
แค่คุณใสเอ
อ่า
อนี่ครับท่านผู้ชมแค่คุณใสด้วยนะครับ
คุดไม่เหมือนเหมือนกัน
เออ นี่ แฟนพี่พี่หนุ่มนี่พกประจำเลยพกพกในที่กระเป๋านะเห็นว่าพี่หนุ่มมีอีกเหรียญหนึ่งเก่ากว่านี้อีก
พดประจำครับผมครับผมสองร้อยสิบห้าครับผมสองพันยี่สิบสองครับ
อ่าปีอะไรนะครับสองร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวให้พี่หนุ่มเปิดกุมามาดูกันนะครับว่าเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับสำคัญตรงที่
เป็นครุฑ
อ๋อนี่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 สำคัญตรงมีมีครุฑนี่ครับ
ครุฑ ครุฑไม่เหมือนเขานะ
นี่แล้วเหรียญนี้ใครพกครับพี่หนุ่ม
เอาแฟนนะแฟนพกอยู่
แฟนพี่หนุ่มพกอยู่นะครับ มีนะครับแล้วก็มีเลขห้าแล้วก็มีพญาครุฑ
ใช่ พญาครุฑ
เขาบอกว่าด้านไหนพี่ ใครพกแล้วเป็นไง
อดีนะแก้คุณใสได้ในพวกนี้
แค่คุณใสเออนี่ครับท่านผู้ชมแค่คุณใสด้วยนะครับ
อ่า คุดไม่เหมือนเหมือน
เออ นี่ แฟนพี่พี่หนุ่มนี่พกประจำเลยพกพกในที่กระเป๋านะเห็นว่าพี่หนุ่มมีอีกเหรียญหนึ่งเก่ากว่านี้อีก
พดประจำครับผมครับผมสองร้อยสิบห้าครับผมสองพันยี่สิบสองครับ
อ่าปีอะไรนะครับสองร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวให้พี่หนุ่มเปิดกุมามาดูกันนะครับว่าเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับสำคัญตรงที่
เป็นครุฑ
อ๋อนี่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 สำคัญตรงมีมีครุฑนี่ครับ
ครุฑ ครุฑไม่เหมือนเขานะ
นี่แล้วเหรียญนี้ใครพกครับพี่หนุ่ม
เอาแฟนนะแฟนพกอยู่
แฟนพี่หนุ่มพกอยู่นะครับ มีนะครับแล้วก็มีเลขห้าแล้วก็มีพญาครุฑ
ใช่ พญาครุฑ
เขาบอกว่าด้านไหนพี่ ใครพกแล้วเป็นไง
อดีนะแก้คุณใสได้ในพวกนี้
แค่คุณใส
อ่า
เออนี่ครับท่านผู้ชมแค่คุณใสด้วยนะครับ
คุดไม่เหมือนเหมือนกันพดประจำครับผมครับผมสองร้อยสิบห้าครับผมสองพันยี่สิบสองครับ
เออ นี่ แฟนพี่พี่หนุ่มนี่พกประจำเลยพกพกในที่กระเป๋านะเห็นว่าพี่หนุ่มมีอีกเหรียญหนึ่งเก่ากว่านี้อีก อ่าปีอะไรนะครับสองร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวให้พี่หนุ่มเปิดกุมามาดูกันนะครับว่าเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับสำคัญตรงที่
เป็นครุฑ
อ๋อนี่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 สำคัญตรงมีมีครุฑนี่ครับ
ครุฑ ครุฑไม่เหมือนเขานะ
นี่แล้วเหรียญนี้ใครพกครับพี่หนุ่ม
เอาแฟนนะแฟนพกอยู่
แฟนพี่หนุ่มพกอยู่นะครับ มีนะครับแล้วก็มีเลขห้าแล้วก็มีพญาครุฑ
ใช่ พญาครุฑ
เขาบอกว่าด้านไหนพี่ ใครพกแล้วเป็นไง
อดีนะแก้คุณใสได้ในพวกนี้
แค่คุณใสเอ
อ่า
อนี่ครับท่านผู้ชมแค่คุณใสด้วยนะครับ
คุดไม่เหมือนเหมือนกัน
เออ นี่ แฟนพี่พี่หนุ่มนี่พกประจำเลย
พจน์ประจำครับผม
พกพกในที่กระเป๋า
ครับผม
นะเห็นว่าพี่หนุ่มมีอีกเหรียญหนึ่งเก่ากว่านี้อีก อ่าปีอะไรนะครับ
สองร้อยสิบห้าครับผม